พระชนชื่น ยืนนาน วระบรรจบ 87 ชันษา ครบเฉลิมขวัญ เหล่าทวยราษฎร์แซ่ซ้อง ฉลองพัน รวมใจมั่นรักพ่อหลวงของปวงชน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายเฉลิมวงศ์ไพ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี